สวัสดีค่ะ ดวงนี้เกิดวันเสาร์ที่ 24 ตุลาคม พศ 2541 เวลาเกิดตี 5:04 นาที ตรงกับขึ้น 5 ค่ำเดือน 12 ปีขาน ตอนนี้อายุย่าง 26 ปี เมื่อผูกดวงวางลัคนาออกมาแล้ว จะมีลัคนาอยู่ที่ราศีกัน ราศีกันเป็นธาตุดิน ดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยเป็นคนที่มีความหนักแน่น ประกอบกับนวางไปอยู่ดาวไปอยู่ตรงราศีสิงห์ให้อ่านได้ว่าเจ้าชะตาค่อนข้างจะเป็นคนดื้อถือดี เมื่อตนุรักษ์ไปอยู่ที่สหัชชะให้อ่านว่าเจ้าชะตามักจะเป็นคนที่เอาใจใส่เพื่อนฝูง หรือเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่ง หรือเป็นห่วงเรื่องพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน เมื่อดาวเจ้าเรือนไปอยู่สหัชชะตามตำราแล้วต้องบอกว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่สามารถเข้าไหนเข้าได้เข้ากับคนอื่นได้เก่ง เป็นคนที่สามารถติดต่อประสานงานทำหน้าที่เป็นคนกลาง เมื่อดาวจันทร์ไปอยู่ที่สหัชชะอย่างนี้จันทร์กับพุธมาอยู่ร่วมกันให้หมายถึงความอ่อนหวาน หรือเป็นผู้มีจริตจริยาที่อยู่ในแนวของคำว่าสุภาพเรียบร้อย มีดาวเกตไปอยู่ร่วมให้อ่านได้ว่าเจ้าชะตามักจะได้ติดต่อเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษา เกตนี้เอาไว้ดูเรื่องของความล้นความเกิน ดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยอุปนิสัยที่ไม่เหมือนใคร ประเภทที่ว่าชอบคบกับผู้สูงวัย หรือเป็นคนหัวคิดสร้างสรรค์ เมื่อเล็กๆเจ้าชะตานั้นจะทำตัวแปลกๆแหวกแนวก็คือมีไอเดียดีมีความคิดดี ถ้าเพื่อนทำไม่ได้เจ้าชะตาจะต้องทำให้ได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ในวัยเด็กเจ้าชะตาก็เลยเป็นคนที่แก่ก่อนวัยนั่นเอง เพราะว่าเจ้าชะตามักจะเป็นคนที่ออกแนวเฉลียวฉลาด แล้วก็จะเป็นคนที่ เข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีด้วยนะคะ ตามตำราแล้วนะคะ เมื่อดาวพุธไปอยู่สหัชชะอย่างนี้ก็ให้หมายถึงเจ้าชะตาเป็นคนที่ มีความชำนาญในการติดต่อผู้คน หรือเป็นคนที่สามารถที่จะเป็นคนกลางเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าได้ดีนั่นเองนะคะ เมื่อ เจ้าชะตาไปทำหน้าที่ไปติดต่อไปประสานงานก็เลย บอกได้เลยว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่เฉลียวฉลาดในการวางตัว เพราะว่าคนที่สามารถติดต่อกับผู้คนได้หลายระดับนั้น มักจะเป็นคนที่หนึ่งละต้องเป็นคนมีความอดทนสองรู้จักการเอาอกเอาใจคนอื่น เมื่อดาวจันทร์มาอยู่ที่สหัชชะทำให้เจ้าชะตาเป็นคนที่ค่อนข้างจะแคร์คนอื่น แล้วก็เอาอกเอาใจคนอื่นเก่งนั่นเองนะคะ ดาวจันทร์มาจากลาภะ เมื่อลาภะมาอยู่สหัชชะก็ให้อ่านว่าเจ้าชะตาเมื่อได้ติดต่อประสานงานกับคนอื่นเมื่ออยู่ท่ามกลางฝูงชน ก็แสดงว่าเจ้าชะตายิ่งจะถือว่ามีโชคมีลาภก็ยิ่งรู้จักคนเยอะยิ่งมีเงินนั่นเองนะคะ ก็แปลว่าผู้คนที่ไปมาหาสู่มักจะนำผลประโยชน์ผลกำไรมาให้ ดวงแบบนี้ก็เลยเหมาะกับการที่จะต้องไปอยู่ในโซนของคำว่าติดต่อประสานงานนะคะ ดาวจันทร์ในทางทักษะถือว่าเป็นเดชเจ้าชะตาก็จะได้รับความเกรงอกเกรงใจจากคนอื่นนะคะ ดาวพุธถือว่าเป็นมูละเมื่อเจ้าชะตา เป็นมูละแล้วไปอยู่สหัชชะก็ให้อ่านว่าเจ้าชะตามักจะอยู่ในส่วนของคำว่าการติดต่อการประสานงานทำให้ได้ทรัพย์สินเงินทอง หมายถึงว่าถ้า คนมาหาก็แสดงว่าเขาจะนำทรัพย์สินเงินทองมาให้ เช่นเจ้าชะตาถ้าเกิดว่าเป็นคนกลางเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าเป็น ล่ามเป็นนักแปลเอกสารอย่างเงี้ยเขาจะมาหาเราก็เขาก็มีกิจธุระเมื่อเสร็จธุระของเขาก็กลายเป็นว่าเราจะได้รับผลประโยชน์ได้รับเงินทองนั่นเองนะคะ ก็เลยถือว่าเจ้าชะตาไปทำธุรกิจทำธุรกรรมอะไรที่ต้องอยู่ในโซนของคำว่าติดต่อประสานงานนะคะ ตอนนี้ที่ท่านบวชอยู่นี่ก็เรียกว่ามีคนไปมาหาสู่เยอะ ส่วนใหญ่ญาติโยมก็คงจะมาทำสังฆทานก็ แสดงว่าท่านก็จะอยู่ในส่วนที่ต้อง รับแขกรับลูกค้านั่นเองนะคะค่ะ ไปดูที่เจ้าเรือนกระดุมพระต่อนะคะ เจ้าเรือนกระดุมพระคือดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นบริวารตามทักษะแล้วยังเป็นเจ้าเรือนสุภาด้วย เมื่อเขาได้ตำแหน่งดีทั้งในราศีจักรในนวางจักรถือว่าเป็นโคตมะนวางนะคะ เมื่อได้ตำแหน่งดีอย่างนี้จึงหมายถึงเจ้าชะตามีโอกาสที่จะเก็บทรัพย์สินเงินทองอยู่เขาเรียกว่าเงินรักเจ้าชะตานะคะ เมื่อเก็บทรัพย์สินเงินทองอยู่เงินเป็นเกษตรอยู่ที่เรือนการเงิน ดังนั้นก็ให้หมายถึงมีโอกาสที่จะเก็บทรัพย์สินเงินทองได้สะสมเป็นจำนวนมากจำนวนมากเข้า ในที่สุดก็กลายเป็นว่ามีทรัพย์สินเงินทองใช้อย่างสบายมือ เมื่อดาวสุภะสุภะแปลว่าครอบครัวหรือความสุข แล้วดาวอาทิตย์ก็มาจากเรือนวินาศด้วย ดาวอาทิตย์หมายถึงคุณพ่อ ดังนั้นเมื่อสุภะมาอยู่ที่กระดุมพระเจ้าชะตาก็เลยมีโอกาสจะได้ดูแลญาติผู้ใหญ่เช่นคุณพ่อคุณ ดาว อาทิตย์ตามทักษะถือว่าเป็นดาวอายุอายุแปลว่าสุขภาพ ในราศีจักรได้ตำแหน่งนิดส่วนในนวางได้ตำแหน่งกลางๆ จึงถือว่าสุขภาพของคุณพ่อของเจ้าชะตานั้น มีแนวโน้มว่าสุขภาพจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วเขามาจากวินาศวินาศแปลว่าสูญเสียเสียหาย ก็เลยกลายเป็นว่า คุณพ่อของเจ้าชะตาคงจะได้มา รบกวนการเงินกับเจ้าชะตา แต่ก็ถือว่าเจ้าชะตามีเงินทองล้นเกินถึงจะอุปถัมภ์ครอบครัว ก็ไม่ถือว่าเสียหายอะไรนะคะ เจ้าเรือนสหัชชะคือดาวอังคารเมื่อไปอยู่ในเรือนวินาศให้อ่านว่าถ้ารักใครชอบใครหรือได้ติดต่อกับใครสักพักหนึ่งเขาก็มีอันต้องจากกันไปไกล ดวงแบบนี้ก็เลยเหมาะสำหรับการที่จะไปอยู่ในส่วนของคำว่าตัวแทนนายหน้า ก็เหมือนกับเราเสร็จกิจธุระกันแล้วเขาก็จากไป เขาก็ไม่ได้อยู่กับเรานานๆ อย่างเงี้ยเป็นต้น ดาวอังคารเป็นสี เมื่อสีไปอยู่วินาศอย่างนี้ให้อ่านว่าคนเขาก็ไม่ค่อยจะเกรงใจเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ดังนั้น คนเขาไม่ค่อยเห็นความสำคัญป้าเต้พูดผิดนะคะ ก็ให้อ่านว่าเจ้าชะตาจะต้องแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดีอยู่เสมอนะคะ เพื่อให้รับการยอมรับนับถือจากคนอื่นนั่นเอง เวลาที่ไปทำงานอย่าปล่อยตัวเองให้โทรมๆนะคะ ต้องคำว่าแต่งตัวให้ดูดีก็มีสีสันนะคะ เสื้อผ้าก็ออกแนวให้ดูสะอาดสะอ้านดูเรียบร้อย ซักรีดให้ครบถ้วน ใส่เสื้อผ้าก็ออกแนวสีโทนสะอาดสะอาดอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเกิดว่าแต่ไม่ค่อยชอบแต่งตัวนี่ต้องปรับปรุงบุคลิกเพื่อให้คนอื่นเห็นความสำคัญของเรานั่นเองนะคะ ปัจจุบันคนมองกันที่ ภายนอกอะนะคะ เขามองไม่เห็นจิตใจกันดังนั้น เราจึงต้องห่อหุ้มร่างกายด้วยแพรพันก็คือให้ดูดีไว้ก่อนนั่นเองก็ไม่ได้เป็นเวอร์อะไรนะคะ ดาวอังคารหมายถึงความขยันหมายถึงเลือดลมที่ดีเมื่อไปอยู่วินาศเจ้าชะตาก็เลยจะกลายเป็นคนที่เลือดลมไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนั่นเองนะคะ แต่ว่าดาวอังคารเมื่อเขาได้ตำแหน่งวรโคตนวางก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะ อายุยืนแบบต้องใกล้หมอนั่นเองนะคะ ก็คือหาหมอไปด้วยอายุยืนไปด้วยอย่างนี้เนี่ยแหละนะคะ ทีนี้เราไปดูกันที่เจ้าเรือนพันธุนะคะ คือดาวพฤหัสเมื่อดาวพฤหัสไปอริอยู่อริ ดาวพฤหัสเป็นดาวมนตรี มนตรีแปลว่าผู้ใหญ่ เมื่อผู้ใหญ่ไปอยู่อริอย่างนี้ให้อ่านว่าเจ้าชะตาจะมีญาติผู้ใหญ่ มักจะเป็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ค่อยสบายอยู่เสมอ ก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าชะตามักจะ กับญาตินั้นมักจะถือว่าเป็นภาระของเจ้าชะตา หรือถ้าให้อ่านรุนแรงกว่านี้ เมื่อพันธุไปอยู่อริให้อ่านว่าเจ้าชะตามักจะมีปัญหากับพี่น้องเช่นเป็นศัตรูกันอย่างเงี้ยเป็นต้น ให้อ่านเบาๆเนื่องจากว่าดาวพฤหัสถือว่าคุณภาพดีตำแหน่งดีในนวาง ก็ให้หมายถึงมีโอกาสที่จะ ได้เป็นภาระนะคะ ก็คือถือว่าญาติพี่น้องมาเป็นภาระของเจ้าชะตาทำให้เจ้าชะตาต้องไปดูแลต้องไปเอาใจใส่ หรือถือว่าส่วนเป็นส่วนที่ทำให้เจ้าชะตาลำบากอยู่นั่นเองนะคะ ดาวพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนปัตตานีเมื่อปัตตานีไปอยู่อริ ให้อ่านว่า ความรักจะมีอุปสรรคมีศัตรูทำให้การแต่งงานไม่ราบรื่นไม่มั่นคงหรือกับคนรักกับคู่ครองถือว่า มีเกณฑ์ที่จะเป็นศัตรูกันหรือมีเกณฑ์ไม่ถูกโฉลกต่อกันนั่นเอง หรือมีเกณฑ์ว่าจะแต่งงานช้าหรือหาแฟนยากนั่นเอง ประกอบกับดาวเสาร์นะคะ เขาเป็นดาวอุตสาหะ เมื่อไปอยู่ที่ปัตตานีเขาเป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะแปลว่าปุตบริวารหรือแปลว่าเครดิตชื่อเสียง เมื่อชื่อเสียงไปอยู่ที่ ปัตตานีอย่างนี้ก็ให้อ่านว่าเจ้าชะตามักจะได้แต่งงานหรือ ชอบคนที่ออกแนวเด็กกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เมื่ออุตสาหะไปอยู่ที่ปัตตานีอย่างนี้ให้อ่านว่าเจ้าชะตามักจะสนอกสนใจในเรื่องของ คนที่มีบุคลิกออกแนวผู้เด็กๆอย่างเงี้ยเป็นต้นหรืองานการที่เจ้าชะตาทำอยู่นั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคำว่าเด็กๆ เช่นงานสอนหนังสืออย่างนี้เป็นต้นนะคะ ตรง เจ้าเรือนปุตตะมีดาวมฤตยูไปอยู่ตำราอาจารย์บุษรินเขียนไว้ว่ามฤตยูไปอยู่ที่เรือนไหนจะหงุดหงิดในเรือนนั้น ดังนั้นเมื่อมีมฤตยูไปอยู่ปุตตะปุตตะนี่ก็แปลว่าลูก เจ้าชะตาก็เลยมีเกณฑ์ที่จะมีบุตรยากหรือไม่มีเลยนั่นเองนะคะ เพราะว่าไปอ่านว่าหงุดหงิดหรือถ้าเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงเครดิตนะคะ เจ้าชะตาก็อาจจะเสียชื่อเสียเครดิตในเรื่องของ ญาติผู้หญิงหรือฝ่ายหญิงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ว่าพอ มีความรักหรือมีคนรักเกิดขึ้นจะทำให้เจ้าชะตาเสียชื่อเสียเครดิตได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ ทีนี้พอเราไปดูเจ้าเรือนอริคือดาว ราหูเมื่อไปอยู่ในวินาศอย่างนี้ให้อ่านว่าถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บก็ให้หมายถึงเจ้าชะตาจะมีโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับ ภูมิแพ้อากาศต่างๆนะคะเป็นผื่นเป็นแพ้ได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับโรคผิวหนังอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็การที่อริไปอยู่ที่วินาศให้อ่านว่าเป็นคนที่เป็นดวงกินศัตรูมีศัตรูเมื่อไหร่ก็ต้องตายจากหรือพัดพรากจากกันไปไกล ดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยเป็นคนที่ถ้ามีปัญหาอะไรปล่อยไว้สักพักมันก็จะหายไปเองอย่างเงี้ยเป็นต้น ถ้าใครคิดเป็นศัตรูก็เรียกว่าตายไปเอง ดวงนี้เขาเรียกว่าเป็นดวงกินศัตรูนั่นเองนะคะ อุปสรรคศัตรูก็เลยถือว่ามีน้อยนะคะ ถ้าจะมีปัญหาเจ้าชะตาคงจะมีปัญหาเรื่องของการเรียน เพราะว่าดาวพฤหัสนี้เอาไว้ดูเรื่องของการเรียน เมื่อไปอยู่ในเรือนอริก็จะมีส่วนเช่นเจ้าชะตาจะไม่ได้เรียนแบบปกติอย่างเงี้ยเหมือนที่ท่านบวชเรียนอยู่ตอนนี้นั่นแหละนะคะ การเรียนก็เลยถือว่ามีอุปสรรคมีปัญหานะคะ เช่น พักการเรียนหรือ การเรียนก็อยู่ในรูปแบบที่ไม่เหมือนคนอื่นเขานั่นเองนะคะ กว่าจะเรียนได้ก็ต้องมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นเสียก่อน ประกอบกับเขาก็ยังเป็นเจ้าเรือนปัตตานีด้วยดังนั้น ก็เรียกว่าถ้ามีแฟนมีคู่ก็ถือว่าจะถูกคู่ครองข่มทำให้เจ้าชะตาเกรงอกเกรงใจคู่ครอง แต่ถ้าถามเรื่องคุณภาพดีไหมให้ไปดูที่ดาวพฤหัสในนวัง พอเขาได้ตำแหน่ง จุลจักรอย่างนี้ให้อ่านว่าจะมีวาสนามีคู่ครองที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเป็นคนออกแนวสุภาพเรียบร้อยเป็นผู้มีการศึกษาดี แต่ความสัมพันธ์นั้นก็เรียกว่าไม่ค่อยจะถูกโฉลกถูกดวงหรือมักจะถูกคู่ข่มเหงน้ำใจอยู่ง่ายๆ เมื่อดาวเสาร์ไปอยู่ที่ปัตตานีให้อ่านว่าเป็นดวงพินทุบาทก็แปลว่าดวงแตกนั่นเองนะคะ ก็ให้อ่านว่าเมื่ออยู่กับคู่แล้วมีสิทธิ์ที่จะเลิกลากันได้ง่าย เพราะว่า ดาวเสาร์เมื่อไปอยู่ที่เรือนคู่นี้ก็ถือว่าเป็นพินทุบาทไปแล้ว แต่พอเราไปพิจารณาเรื่องเหตุเรื่องผลว่าทำไมเป็นพินทุบาทก็คือหนึ่งละเจ้าชะตามักจะได้แฟนที่อายุน้อยกว่า คนอายุน้อยกว่ามันก็เลยขาดระเบียบวินัย ก็เลยกลายเป็นว่า เนื่องจากดาวเสาร์เล็งลัคนาด้วยนะคะ ส่งกำลังถึงลัคนาประมาณ 50% ดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยออกแนวเป็นคนเจ้าระเบียบจู้จี้จุกจิกคนอยู่ด้วยเขาก็อาจจะอยู่ด้วยยากอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่เรียกว่ามีระเบียบวินัยอยู่ในตัวเองสูง ก็พลอยทำให้อยากให้คนอื่นอยู่ในระเบียบวินัยเหมือนตัวเองด้วย ก็เลยค่อนข้างจะเคร่งครัดในกฎระเบียบต่างๆ ออกแนวว่าคนอื่นเขามองว่าเรา ละเอียดเกินไปจู้จี้จุกจิกเกินไป อันนี้ก็อาจจะทำให้อยู่กับสังคมคนอื่นยากสำหรับคนที่ยิ่งชอบสบายสบายอย่างเงี้ยนะคะ ก็ออกแนวไม่ชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองค่ะ พูดถึงไปแล้วว่าเจ้าชะตาจะได้แฟนที่มีวาสนาอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ถ้าถามว่าดวงแบบนี้ถ้าไม่แต่งงานจะดีไหมถือว่าดีมากๆ เพราะว่า มันไม่ถูกโฉลกถูกดวงกับเจ้าชะตาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าแต่งงานโอกาสจะผิดหวัง โอกาสจะเลิกล้าง มีอยู่ในดวงสูง เขาเรียกว่าเศร้า เพราะว่าการแต่งงาน เพราะว่าเสานี้ยืดเยื้อยาวนานนะคะ ต่อไปไปดูที่เจ้าเรือนมรณะ เมื่อเขาไปอยู่วินาศก็แปลว่าถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็มักจะรักษาหายได้นั่นเองนะคะ เรียกว่า ความเจ็บป่วยมันได้วินาศไปแล้วไปดูที่เจ้าเรือนสุภะเขาเป็นดาวดวงเดียวกันกับเจ้าเรือนกระดุมพระ เมื่อได้ตำแหน่งเกษตรก็ให้อ่านว่าความสุขความเจริญหรือความสุขของเจ้าชะตาก็คือการได้เห็นกระเป๋าเงินงอกเงยขึ้นมากกว่าปกตินั่นแหละนะคะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นความสุขดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยจะถือว่าเป็นคนที่ เก็บทรัพย์สินเงินทองได้เก่งถือว่าในอนาคตสุขสบายเรื่องเงินเรื่องทองอย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปไปดูที่เจ้าเรือนกัมมะกัมมะก็คือดาวพุธนะคะ เมื่อดาวพุธไปอยู่ที่สหัชชะ งานการที่เจ้าชะตาทำจะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคำว่าการสื่อสาร การติดต่อการประสานงานกับคนอื่น เช่น ถ้าเหตุการณ์ปกติทั่วๆไปก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในส่วนของหน่วยงานประชาสัมพันธ์อยู่ในหน่วยงานของการเขียนหรือต้องออกหน้าเขานั่นเองก็คือไปอยู่เหมือน คนรับตั้งโต๊ะต่างๆนะคะหรือไปอยู่ฟรอนต์ออฟฟิศนั่นเองเหมาะสำหรับการไปอยู่ในส่วนหน่วยงานประชาสัมพันธ์ต่างๆเจ้าชะตาเก่งในเรื่องการพูดการเขียนอยู่แล้วนะคะจะเป็นล่ามจะเป็นคนเขียนหนังสือได้ทั้งหมดเลยนะคะ งานที่ทำน่ะจะถือว่ามีความสุขประสบความสำเร็จไหมดูจากดาว พุธแล้วนะคะเมื่อเขาอยู่ร่วมกับดาวเกตการทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับศาสนาหรือเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์องค์พระเจ้าถือว่าถูกโฉลกถูกดวงกับเจ้าชะตามากนะคะถ้าเกิดว่าอยู่ที่วัดเนี่ยสงสัยเขาขอให้ท่านไปอยู่หน่วยสังฆทานแน่ๆเลยเพราะว่าเป็นคนพูด แนวออกแนวไพเราะเจรจาดีนะคะพูดกับญาติโยมเขาก็จะชอบมากๆมีเสน่ห์สูงต่อคนที่มาหานะคะเพราะว่าจันทร์นี่คือความมีเสน่ห์เมื่ออยู่ร่วมกับพุธถือว่าเป็นคนที่พูดออกไปแล้วมีเสน่ห์มีแต่คนติดเป็นที่นิยมของคนอื่นนั่นเองนะคะซึ่งป้าเต้ก็เห็นว่า ถ้าสามารถจะบวชได้นานๆนี่ก็เรียกว่าเป็นพระนักเทศน์เลยทีเดียวนะคะ ต่อไปไปดูที่ลาภะเมื่อลาภะผลประโยชน์รายได้มาอยู่ตรงส่วน สหัชชะก็แปลว่าถ้าท่านไปอยู่ในหน่วยงานที่ต้อง ติดต่อกับญาติโยมนะคะเป็นตัวแทนเป็นคนกลางจากเจ้าอาวาสอย่างเงี้ยเป็นต้นก็จะทำให้ผู้คนที่มาติดต่อเขาบรรลุวัตถุประสงค์นะคะก็จะชอบมากเลยทำให้หาเงินเข้าวัดเยอะหรือถ้าจะไปประกอบอาชีพส่วนตัวก็คือต้องอยู่ในโซนของคำว่าการติดต่อการประสานงานเป็นตัวแทนเป็นคนกลางเป็นนายหน้าหรือเป็นคนที่ เป็นคนสอนคนอื่นนั่นเองหรือเขียนหรือไปเป็นติวเตอร์หรืออะไรที่ต้องใช้คำพูดรับรองว่ามีแต่ทรัพย์สินเงินทองวิ่งเข้ามาหานะคะเจ้าเรือนวินาศก็คือดาวอาทิตย์เมื่อดาวอาทิตย์ไปอยู่กระดุมพระก็มีส่วนหนึ่งที่จะร่อยหรอลงไปบ้างแต่ก็ถือว่าเล็กน้อยเมื่อมีดาวอังคารกับดาวราหูไปอยู่ที่นี่ปกติอังคารกับราหูนี่ก็คือมักจะ อังคารราหูคูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาให้อ่านว่าเจ้าชะตามักจะ กลายเป็นมือที่3สำหรับคนอื่นก็คือเราอยู่ของเราเฉยๆเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่คนอื่นมารุมรักรุมชอบก็เลยกลายเป็นว่า เขาตีกันเอาเองอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะซึ่งถือว่าดวงชะตานี้เป็นผู้มีเสน่ห์สูงมักจะถูกแย่งจากคนอื่นอยู่เรื่อยๆนะคะก็ต้องระมัดระวังไว้จะมีสีกามีญาติโยมมาหาเยอะนะคะดวงนี้ก็เลยถือว่าบวชคงจะบวชนานไม่ได้เพราะว่าสีกา มาถึงเรือนชานไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะคะ เพราะว่าจันทร์นี่เอาไว้ดูเรื่องสีกา ดังนั้นก็เรียกว่าส่วนใหญ่สีกาจะมาติดต่อบ่อย ก็ประเภทว่ามาชอบเยอะนะคะ การบวชก็เลยจะ มีอุปสรรคตรงสีกานี่แหละนะคะ ถ้าดูเรื่องของการบอกบุญนะคะ เจ้าชะตาเป็นคนที่บอกบุญบอกกุศลเขาเรียกบอกดีกานะคะ จะถือว่ามีแต่ญาติโยมอาสาทั้งนั้นเลยถ้าอยากจะตั้งกองกฐินสัก1 ล้านบาทนี่ก็เป็นเรื่องไม่ยากเลยนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นผู้มีเสน่ห์ในการบอกบุญแก่ญาติโยมนะคะ เมื่อสักครู่ลืมกล่าวถึงนะคะ ถ้ามีบุตรมีบริวารเมื่อไปอยู่ปัตตานีอย่างนี้ก็แปลว่า ถ้ามีลูกลูกก็จะเป็นเพศตรงข้ามกับเจ้าชะตา หรือเป็นหญิงในร่างชายเป็นชายในร่างหญิงนั่นเองนะคะ เมื่อดาวเสาร์เป็นอุตสาหะไปอยู่ที่ปัตตานีอย่างนี้ก็แสดงให้เห็นถึงมักจะได้ทำงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเพศตรงข้ามอยู่เป็นประจำ ดาวเสาร์ อยู่ในเรือนที่ไม่เสียหายอะไรให้อ่านว่าเจ้าชะตามักจะเป็นผู้มีความอดทนอยู่ในเกณฑ์ดี ถ้าดูเรื่องที่ดินนะคะ การที่ดาวเสาร์ไปอยู่ในราศีมีน อ่านได้เลยว่ามักจะมีที่ดินที่มีราคาสูงอาจจะอยู่ใน ตลาดร้านรวงต่างๆ หรืออยู่ใกล้ถนนใหญ่อยู่ติดกับถนนใหญ่แม้ที่จะแปลงเล็กแต่ก็ถือว่าได้ที่ดินมา ที่ราคาค่อนข้างสูงนั่นเอง เช่นที่1ไร่แต่ขายได้เป็น5ล้าน6ล้านอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปไปดูดาวจรนะคะ ก่อนที่จะพูดถึงดาวจรป้าเต้พูดถึงเหตุการณ์ในอนาคตก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าจะดูว่าเหตุการณ์ในอนาคตโดยภาพรวมเนี่ยชีวิตจะลำบากไหม การที่ดาวพฤหัสเป็นดาวขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นหัวหน้าดาวศุภเคราะห์ด้วย เมื่อ พฤหัสหมายถึงผู้ใหญ่ เช่นเจ้าอาวาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปอยู่อริอย่างนี้นะคะ ก็ให้หมายถึงเจ้าชะตามักจะมีเรื่อง เขาเรียกว่าทัศนคติไม่ตรงกับผู้ใหญ่อยู่เป็นประจำเลย มักมีแนวความคิดที่คอยขัดแย้งกันอยู่เสมอ ดังนั้นกับผู้ใหญ่นี่ก็ถือว่าไม่ค่อยถูกโฉลกถูกดวงกับเจ้าชะตาเท่าไหร่นะคะ หรือผู้ใหญ่มักจะมีสุขภาพที่ไม่ดีทำให้เจ้าชะตาต้องไปเป็นภาระที่จะต้องดูแลนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อดาวพฤหัสเป็นดาวขนาดใหญ่เป็นหัวหน้าดาวศุภเคราะห์เขาตกอยู่ในเรือนอริแบบนี้แล้วนะคะ ก็เรียกว่า จะมีวิบากกรรมในเรื่องของ บ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยนะคะ เพราะว่าความมั่นคงเมื่อไปตกอริอย่างเงี้ยก็ให้อ่านได้ว่าเจ้าชะตามักจะมีปัญหาเรื่องของความมั่นคงเรื่องของบ้าน เรื่องของที่อยู่ที่อาศัยเจ้าชะตาก็เลยจะไม่ค่อยได้อยู่ร่วมกับญาติเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเมื่อดาวพฤหัสที่เป็นหัวหน้าสู่ประคอเขาไปตกในเรือนอริก็ทำให้ชีวิตของเจ้าชะตามักจะมีอุปสรรคมีศัตรูอยู่บ้างเขาเรียกว่ามีศัตรูในเบื้องต้นแต่พอศัตรูอยู่นานๆแล้วเขาก็จะหายไปเองแต่ทุกๆครั้งเนี่ยเขาเรียกว่าต้องมีอุปสรรคเกิดขึ้นอยู่เสียก่อนบางทีก็จะทำให้ท้อได้นะคะ ทีนี้พอเราไปดูดาว อื่นๆกันบ้างดาวอื่นๆเขาไปอยู่ในเรือนมรณะมีไหมก็ไม่มีมีอยู่ในเรือนวินาศก็มีปรากฏว่าถ้าดาวราหูไปอยู่ในเรือนวินาศอย่างนี้ให้อ่านได้ว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ออกแนว ไม่ค่อยจะทันคนเท่าไหร่เพราะว่าเขาเรียกว่าความเฉลียวฉลาดเมื่อไปอยู่วินาศอย่างเงี้ยก็ถือว่าน้อยประกอบกับดาวราหูในนวางเขาได้ตำแหน่งนิดๆแปลว่าอ่อนดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยเป็นคนที่ปล่อยวางได้ง่ายไม่ค่อยไปอีนางขังขอบกับใครเขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่สือสาไม่โกรธไม่เคืองใครเลยมีจิตที่บริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าชะตาเหมือนกับคนรู้ไม่เท่าทันแต่จริงรู้ทันคนอื่นแต่เจ้าชะตาจะเป็นคนที่ปล่อยวางช่างเขาเถอะได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ ชีวิตโดยส่วนใหญ่นะคะก็ถือว่ามีอุปสรรคอยู่ในเรื่องของ ผู้ใหญ่นั่นเองนะคะแต่ภาพรวมมีอุปสรรคในการติดต่อผู้คนอยู่บ้างแต่ว่าเจ้าชะตาเงินในกระเป๋ามีเพราะฉะนั้น พอมีเงินในกระเป๋าแล้วก็เรียกว่าเงินช่วยแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างนั่นเองนะคะ ค่ะ ไปดูเรื่องดาวจรนะคะปีนี้ตกภูมิที่ดาวพฤหัสเป็นดาวบริวารดาวพฤหัสตั้งแต่วันที่19เมษายนจนถึงวันที่30เมษายนจนถึงเที่ยงก็แสดงว่าเจ้าชะตาจะอยู่ในขั้นที่เรียกว่าดวงอยู่ในเกณฑ์การดวงดีนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวพฤหัสดาวอังคารดาวราหูถ้าโคจรจากเรือนปกติไปอยู่ในอริมรณะวินาศให้แสดง ว่าเจ้าชะตาเป็นอยู่ในช่วงที่ดวงขาขึ้นนั่นเองนะคะขาขึ้นเพราะว่าเขาเคยอยู่ในเรือนเสียพอเขาจรไปอยู่ในเรือนเสียก็เลยทำให้เป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะอยู่ในช่วงที่ว่าดวงขึ้นนั่นเองทีนี้พอจรไปอยู่เรือนสุภะก็เรียกว่าดวงตกนะคะสุภะแปลว่าญาติผู้ใหญ่แปลว่าที่วัดก็ได้นะคะเพราะว่าสุภะนี่แปลว่าความสำเร็จแปลว่าความสุขความสงบเมื่อพฤหัสเดิมเคยอยู่อริดังนั้นพอไปอยู่สุภะความสุขความสงบจะหามีไม่เพราะอะไรเพราะว่าเจ้าชะตามักจะ มีเกณฑ์สูงมากที่จะมีญาติโยมมาหาบ่อยๆ เป็นช่วงที่อยากจะปลีกวิเวกก็ปลีกไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็ทำให้ชีวิตจะวุ่นวายในเรื่องของเหล่าบรรดาสีกาหรือไม่เช่นนั้นก็แสดงว่าเจ้าชะตาจะมีภาระเกี่ยวกับญาติพี่น้องที่จะคอยมารบกวนอยู่ในช่วงนี้ ก็เลยหาความสุขความสงบ ใน เขาเรียกว่าผ้าเหลืองไม่ค่อยได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าเมื่อความเดือดร้อนไปอยู่ที่คำว่าความสงบแล้วก็เลยกลายเป็นว่าจะทำให้มีเรื่องร้อนๆเกิดขึ้น ก็ต้องระมัดระวังนะคะช่วงนี้ เนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะเขาก็คือดาวเสาร์ตอนนี้เขาจรมาเป็นกาลกินี แต่โชคดีมากที่ดาวเสาร์ดวงนี้ไปอยู่ที่อริ ความเป็นกาลกินีก็เลยจะไม่มาถึง ดวงเจ้าชะตา แต่การที่ดาวเสาร์จากปัตตนิมาอยู่อริก็แปลว่าจะมีปัญหาจากเพศตรงข้าม แต่ไม่ถึงขนาดกับคำว่า เสียชื่อนะคะ เพราะว่าคำว่าเสียชื่อเนี่ยเขาไปอยู่อริซะแล้วนะคะ ก็เลยไม่มีเรื่องเสียชื่อ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่า ดวงปีนี้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาปี 67 ถึงวันที่ 15 เดือนพฤษภาปี 68 มีเกณฑ์สูงมากที่เจ้าชะตาจะเดือดร้อน เพราะว่า เรื่องของเพศตรงข้ามนี่แหละนะคะ เพราะว่า เดิมเคยอยู่อริเมื่อมาอยู่สุภะจึงต้องระมัดระวังตามพื้นดวงก็มีเกณฑ์จะเสียชื่ออยู่แล้วนะคะ ท่านต้องระมัดระวังไว้หน่อยนะคะ อย่าอยู่กัน2ต่อ2อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะว่าเราต้องมี เขาเรียกว่าต้องระมัดระวังตัวเองไว้ก่อน เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่มีเกณฑ์จะถือว่าดวงตกนั่นเองนะคะ พอเราไปดูดาวราหูนะคะ เดิมจากอยู่ในเรือนวินาศจรมาอยู่ปัตตานีเห็นไหมคะ มันก็จะมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงเป็นปีที่ จะมีปัญหาเพราะว่า เพศตรงข้ามนะคะ ยิ่งเขาเดินมาตั้งแต่วันที่ 17 เดือนตุลาคม พศ 2566 ไปจนถึงพฤษภา 68 ในด้านเสียหายก็เลยถือว่าจะเสียหายเพราะเพศตรงข้าม แต่ถ้าส่วนดีก็แปลว่าช่วงนี้จะมีโชคมีดวงได้ ทรัพย์สินเงินทองหรือเรียกว่ามีโชคมีลาภเกิดขึ้น แต่ว่าถือว่าเป็นทุกขลาภได้นะคะ ท่านต้องระมัดระวังไว้ก่อนนะค่ะ แล้วทีนี้ในช่วงระหว่างนี้ก็เลยทำให้เกิดอุปสรรคเกิดปัญหานั่นเองนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่ ดาวศุกร์นะคะ จรมาอยู่ตรงเรือนสุภาด้วยก็คือระหว่างวันที่ 21 เดือนพฤษภาถึงวันที่ 14 เดือนกุมภานะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดาวศุกร์เขาจากมาจากคำว่ากระดุมพระมาอยู่ที่สุภานี่แหละค่ะ ก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องเหล่านี้ได้นะคะ